ครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ปกติเราจะรีวิว
อ่าใช่ครับ
นะครับแต่วันนี้เนี่ยเป็นเทปพิเศษนะครับที่ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทาง
ครับผม ครับ
คุณคงศักดิ์ ก่อตระกูลซึ่งเป็น
อืม
ผู้จัดการอาวุโสทางด้านเทคนิคของบริษัท Trend Micro ประเทศไทยจำกัดนะ
ครับผม
มาเล่าให้พวกเราฟังเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ransomware
อืม
ซึ่งตอนนี้เป็นประเด็นมาก
ครับผมใช่ครับ
เป็นประเด็นอย่างรุนแรงทีเดียวหลายองค์กรติดไปไม่มีทางแก้
ใช่ครับ
แต่มีวิธีการป้องกัน
ครับ
นะครับเราลองไปฟังบทสัมภาษณ์จากวิดีโอชิ้นนี้ดูครับว่าจะให้ข้อมูลเกี่ยวเรื่องของภัยคุกคามนี้อย่างไรบ้างครับเชิญครับ
อืม ครับผม
ครับผมจริงๆแล้วตัว ransomware นะครับก็เป็น malware ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรามีการค้นพบกันหลายปีมาแล้วนะครับครั้งแรกที่เราเจอเนี่ยราวๆปี 2012 นะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยตัว ransomware ยังไม่มีความอันตรายนะครับเหมือนในปัจจุบันนี้ นอกจากนั้น ransomware ยุคแรกที่เราจับได้เนี่ยนะครับมันจบชีวิตเร็วมากเนื่องจากว่า ระบบการเรียกค่าไถ่ในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่า Bitcoin นะครับยังเป็นการจ่ายตังค์ผ่าน PayPal อยู่พอมันจ่ายตังค์ผ่าน PayPal ปุ๊บปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราก็เลยตามจับได้ว่าใครเป็นคนเขียนนะครับส่วนในปัจจุบันเนี่ย ransomware เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ก็คือการจ่ายตังค์เนี่ยจะไม่มีการรับเงินง่ายๆอีกต่อไปนะครับคนที่โดน ransomware เข้าไปเนี่ยจะต้องเสียตังค์ไปซื้อ Bitcoin ซึ่งเป็นค่าเงินค่าสกุลเงินในอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปจ่ายค่าไถ่ทีนึงถึงจะได้ไฟล์กลับคืนมานะครับอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้ ransomware ในปัจจุบันเนี่ยอันตรายกว่าในอดีตก็คือ ransomware ในปัจจุบันเนี่ยมีหลายค่ายเริ่มเขียนออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Rocky เองนะครับหรือว่าเป็น Java ransomware เองต่างๆเนี่ยมีการพัฒนาไปที่ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับแล้วก็มีการกินไฟล์ในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างเช่นว่า ransomware ที่ในบ้านเราเจอเนี่ยเราเคยเจอถึงขนาด ransomware ที่กินแม้กระทั่งไฟล์วิดีโอนะครับหรือ ransomware ที่กิน database ไฟล์ก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจากวิวัฒนาการของ ransomware เหล่านี้ทำให้ความน่ากลัวของมันในปัจจุบันเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีมูลค่าความเสียหายค่อนข้างสูงพอสมควรครับ ครับตัว ransomware เนี่ยปัญหาหลักๆหนึ่งเลยนะครับของผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยอย่าง Trend Micro เราเองเนี่ยก็คือตัว ransomware เนี่ยใช้วิธีการเข้ารหัส ซึ่งทุกครั้งที่ตัว ransomware เปลี่ยนคีย์นะครับต้องบอกว่าตัว ransomware เองเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า pair key ก็คือมีการจะอาศัยสิ่งที่เรียกว่า public key แล้วก็ private key ในการเข้ารหัส เมื่อ ผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยทั้งหลายแหล่เนี่ยตรวจจับได้นะครับคนเขียนจะใช้วิธีแค่เปลี่ยนคีย์เท่านั้นเองแล้วก็ปล่อยออกมาใหม่ทำให้ตัว pattern หรือ signature เองที่เคยจับได้เนี่ยจะไม่สามารถจับได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้น ทำให้ตัว ransomware เองเนี่ยแปลงสายพันธุ์ได้เร็วมากๆ แล้วทำให้ระบบ pattern ธรรมดาเนี่ยตามจับไม่ทันนะครับพอมันตามจับไม่ทันปุ๊บ user จะมีสิทธิ์โดนไฟล์เหล่านี้ง่ายขึ้นนะครับนอกจากนั้นอีกช่องทางหนึ่งที่เราค้นพบก็คือ การปล่อย ransomware เนี่ยเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยมากกว่า80%เนี่ย ลูก user นะครับหรือผู้ใช้งานเนี่ยจะติด ransomware มาจากทางอีเมลซะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งเราเห็นพัฒนาการแปลกๆเกิดขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยเวลามีคนพยายามจะปล่อยตัวไวรัสต่างๆ ผ่านทางระบบอีเมลเนี่ยก็จะเขียนอีเมล content ค่อนข้างดึงดูดนะครับหรือน่าสนใจนะครับแล้วก็จะแนบไฟล์แนบมาแล้วก็หลอกให้ user เปิดนะครับ แต่จะสังเกตเห็นว่าด้วยเทคโนโลยีระบบรักษาความปลอดภัยด้านอีเมลที่เปลี่ยนไปเนี่ยเราสามารถคัดกรองพวกอีเมลต่างๆ แล้วทำการตรวจพบว่าเมลลักษณะนี้นะเป็นสแปมเป็น phishing แล้วดักมันออกไปก่อนทำให้ไอ้พวกมัลแวร์ที่มากับอีเมลเนี่ยโดนคัดกรองออกไปเยอะ ล่าสุดเราพบว่าแฮกเกอร์เขาก็ตามมาใหม่ แทนที่จะมี content ของอีเมลเขาส่งเมลเปล่า แล้วเขาเขียนไฟล์แนบมาเป็น invoice.zip มี statement.zip มี po.zip เป็นไฟล์แนบที่ชื่อไฟล์ดูน่าสนใจ แต่เนื้อเมลไม่มีเป็น blank นะครับทำให้ระบบ mail gateway ทุกยี่ห้อในโลกเนี่ยไม่สามารถตรวจจับได้ เพราะไม่มี content อะไรให้ตรวจจับ มาถึงเป็นไฟล์เปล่าๆแล้วมีไฟล์แนบมาไฟล์หนึ่งแต่ตั้งชื่อไฟล์แนบให้ดูน่าสนใจนะครับ อย่างเคสหนึ่งที่ผมเจอเขียนเป็น bank statement แล้วก็ตามด้วยวันที่ 01042016.zip จบแค่นี้เอง user คนรับเนี่ยที่เราเจอเนี่ยเป็นเลขานุการหน้าห้องเจ้านาย ก็เอ๊ะ อันนี้เป็น statement ของเจ้านายหรือเปล่า ไม่รู้ละ double click ก่อนปุ๊บ เรียบร้อย ปรากฏแล็ปท็อปของเลขานุการท่านนั้น โดนกินไปทั้งเครื่องครับ จริง ๆ แล้วสำหรับทาง Trend Micro เองนะครับ เราก็มีการแนะนำผู้ใช้งานนะครับ หรือผู้ท่องโลกอินเทอร์เน็ตทั้งหลายแหล่นะครับว่าในการที่จะต่อสู้กับ ransomware เนี่ยอย่างน้อยจะต้องมี 3 องค์ประกอบด้วยกันนะครับ องค์ประกอบแรกเนี่ยในการสู้กับ ransomware เรายังสามารถใช้เทคโนโลยีที่เป็นระบบ antivirus แบบเดิมๆได้อยู่นะครับ แต่คุณต้องหมั่นอัปเดต pattern เพื่อให้ up to date นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือ ransomware มีหลายสายพันธุ์ละในปัจจุบัน แล้วก็มีการอัปเดตเวอร์ชันออกมาต่างๆ มากมาย เพราะฉะนั้นอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของ ransomware ในปัจจุบันเนี่ยถูกค้นพบ แล้วก็มี signature ออกมาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราสามารถ กันปัญหาครึ่งหนึ่งจาก ransomware 100%เนี่ย 50%สามารถดักได้ด้วยเทคโนโลยี antivirus ปัจจุบันที่มีอยู่นะครับ อันที่2เนี่ยสำหรับในส่วนของ ransomware ที่เป็น unknown หรือที่เราเรียกว่า zero day ransomware หรือเป็น ransomware ใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วยังไม่มีการออก signature หรือ pattern ให้มันเนี่ยเราจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น virtual analyzer นะครับเทคโนโลยี virtual analyzer คือระบบจำลองระบบหนึ่งเมื่อมีการตรวจจับพบ ransomware นะครับหรือไฟล์แนบเอายกตัวอย่างเคสเมื่อกี้นี้มีอีเมลส่งเข้ามาเนื้อเมลเป็นว่างเปล่าไม่มี content อะไรเป็น blank mail แต่มีไฟล์แนบเป็น zip ไฟล์ไฟล์หนึ่งชื่อมาเป็น PO หรือ statement ดูสวยหรู เราอยากรู้ว่าไฟล์ไฟล์นี้จริง ๆ แล้วเนี่ยข้างในมันเป็นไฟล์งานจริงหรือเปล่า ตัวระบบรักษาความปลอดภัยที่เป็นระบบ Virtual Analyzer เนี่ยจะเอาไฟล์แนบตัวนี้โยนออกมา แล้วไปลองรันในระบบจำลอง หรือที่เราเรียกว่าเป็น Virtual Analyzer ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อระบบ Virtual Analyzer ลองรันดูแล้ว แล้วตรวจพบว่าไอ้ไฟล์ไฟล์นี้จริง ๆ แล้วไม่ใช่เป็นไฟล์ PO อย่างที่เขาเคลมหรือเป็น bank statement อย่างที่อีเมลหรือชื่อไฟล์เขียนเอาไว้ แต่จริงๆแล้วในไส้มันเองเนี่ยเป็น ransomware เราก็สามารถดักมันได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ 2 ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง Trend Micro เราก็แนะนำว่าลูกค้าทุกท่านนะครับที่มีความเสี่ยงต่อภัยแบบ ransomware นะครับ ให้หมั่น backup Data ของตัวเองไว้นะครับ อย่างน้อยถ้ามันหลุดการตรวจจับ 90-95%ของเรามี 1-2%ที่หลุดมาได้เนี่ยเรายังมี Data สำคัญสำคัญที่เรา backup เก็บเอาไว้ สามารถกู้คืนข้อมูลกลับมาได้ครับ นอกเหนือจากคำแนะนำที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่าตัว ransomware เนี่ยร้อยละ 80 ถึงร้อยละ 90 เนี่ยมาจากทางอีเมล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คืออันดับที่ 1 เลยนะครับ ถ้าได้รับอีเมลจากผู้ส่งที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ ไม่ว่าคอนเทนต์จะดูน่าสนใจขนาดไหน ไม่ว่าชื่อไฟล์แนบมันจะดูน่าสนใจขนาดไหน อย่าเปิดเองนะครับ ถ้าคิดว่าชื่อผู้ส่งอาจจะไม่แน่ใจไฟล์อาจจะไม่ชัวร์อยากรู้ว่าไฟล์นี้มันเป็นไฟล์งานของเราจริงหรือเปล่า อย่าเปิดเองครับ ส่งไปให้เจ้าหน้าที่ที่ดูด้านระบบ IT Security นะครับเขาจะมีระบบในการตรวจสอบของเขาอยู่นะครับ เพื่อเปิดเมลฉบับนั้น อันที่ 2 คือถ้าผู้ส่งนะครับอาจจะมีการทำ phishing mail นะครับปลอมชื่อผู้ส่งให้เหมือนกับคู่ค้านะครับหรือ business partner ของเรานะครับแต่ไฟล์แนบไม่คุ้นนะครับเหมือนกันครับ อย่าเปิดไฟล์เหล่านั้นด้วยตัวคุณเองนะครับไปให้ IT Security ที่ดูแลที่มีความเชี่ยวชาญพวกนี้อยู่เนี่ยเขาตรวจสอบไฟล์ให้คุณก่อน ถ้ามันเป็นไฟล์อันตรายเขาจะยับยั้งให้เราได้โดยไม่มีผลกระทบกับเครื่องเรานะครับ อันที่3นะครับไอตัว antivirus ที่เราใช้อยู่นะครับมันอัปเดตนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเวอร์ชันแล้วก็เป็น pattern ด้วยนะครับอย่างของ Trend Micro เราเองเนี่ย Product ที่เป็นEndpoint Security ของเราชื่อ Office Scan นะครับเวอร์ชันปัจจุบันล่าสุดของเราเนี่ยก็คือ Office Scan เวอร์ชัน11 Service Pack 1 ซึ่งเรายังค้นพบว่ามีลูกค้าบางท่านเนี่ยยังใช้ Office Scan เวอร์ชัน10 หรือ 8 อยู่ซึ่งเก่ามากๆแล้ว ซึ่งไม่มีทางที่จะสู้กับเทคโนโลยีอันตรายแบบใหม่ๆอย่าง ransomware ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของตัว Product นะครับหรือ Pattern ที่มีการอัปเดตทุกๆวันเนี่ยควรจะหมั่นอัปเดตนะครับ จะได้ทำให้ระบบ Endpoint Security ที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถสู้กับพวกภัย ransomware ใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้ ในส่วนของ Trend Micro เองนะครับเราได้มีการแนะนำระบบที่เรียกว่าตัว Virtual Analyzer อย่างที่กล่าวมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตัว Product ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่า Product ตระกูล Deep Discovery นะครับความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตัว Deep Discovery เนี่ยจะมีระบบ Virtual Analyzer ที่จะคอยตรวจจับนะครับว่าไฟล์ต่างๆ ที่เข้ามาในระบบของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นไฟล์ Word Excel PowerPoint จริงๆ หรือจริง ๆ แล้วมันเป็น ransomware ที่แฝงมาในรูปของไฟล์ Word Excel PowerPoint ต่างๆนะครับ ข้อดีของมันคือเมื่อระบบ Virtual Analyzer ตรวจจับได้แล้วนี่ตัว Virtual Analyzer จะทำการส่งข้อมูลเหล่านี้ไปยัง Endpoint Solution ของ Trend Micro ได้เลย โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วทำให้ Endpoint เนี่ยเมื่อเห็นไฟล์หน้าตาแบบนี้หลุดเข้ามานะครับ เราจะสามารถบล็อกไม่ให้มัน execute ได้ เพราะฉะนั้นต่อให้ตัว ransomware หรือ malware ต่างๆนะครับที่เป็นในลักษณะของ zero day คือยังไม่มีใครค้นพบในโลกนี้เลย เพิ่งเกิดมาสดๆนะครับไม่เกิน 1 วันออกมาร้อนร้อนๆมันไม่เหมือนเมื่อก่อนละที่ไวรัสเกิดที่อเมริกาแล้วอีก 7 วันมันถึงจะมาถึงเมืองไทย เดี๋ยวนี้ไวรัสเกิดที่อเมริกาตอนเช้าตอนบ่ายมาถึงเมืองไทยละเพราะฉะนั้นไอ้พวก zero day เนี่ยโตเร็วมากๆ ดังนั้นไอ้ระบบ Virtual Analyzer เนี่ยนอกจากตรวจจับแล้วก็วิเคราะห์แล้วนะครับมันยังสามารถ communicate ไปที่ endpoint แล้วทำให้ endpoint เหล่านี้เนี่ยสามารถป้องกันตัวเองจากพวก zero day ได้นะครับซึ่งโซลูชันทั้งหมดนี้เนี่ยเราเรียกรวมกันเป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า CTD นะครับหรือว่า Connected Threat Defense นะครับ ก็สำหรับหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับในอันที่จะสู้กับพวกการโจมตีรูปแบบใหม่ๆนะครับสังเกตว่าเดี๋ยวนี้เรามีภัยคุกคามเยอะไม่ว่าจะ ransomware จริงๆเนี่ยจะบอกว่าไม่ใช่ภัยคุกคามหลักแต่ว่าก่อปัญหาในองค์กรให้กับผู้ดูแลระบบค่อนข้างมาก เนื่องจากว่ามันกระทบในวงกว้างนะครับมี user โดนมากกว่า 1 คน อีกอันนึงที่ผู้ดูแลองค์กรควรจะต้องระมัดระวังตัวไว้นะครับช่วงนี้เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องในส่วนของช่องโหว่ในระดับของแอปพลิเคชันนะครับที่ตรวจสอบพบกันมาก นะครับซึ่งตรงนี้ทาง Trend Micro เองเราพบว่าในปัจจุบันนะครับพวกแฮกเกอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ย เปลี่ยนช่องทางในการโจมตีนะครับจากเดิมเนี่ยอาศัยช่องทางในการโจมตีในระบบปฏิบัติการของ User ที่ใช้งาน คราวนี้แฮกเกอร์เขาพบว่าไอ้ระบบปฏิบัติการเหล่านี้ความปลอดภัยมันค่อนข้างสูง อย่าง Microsoft เองในอดีตเนี่ย ช่องโหว่เขาค่อนข้างเยอะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยช่องโหว่ Microsoft เริ่มลดลง กลายเป็นว่าช่องโหว่ของระบบ Linux หรือช่องโหว่ของระบบปฏิบัติการอย่าง Mac OS เนี่ยกลับโตมากกว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแฮกเกอร์เลยเปลี่ยนมุมแทนที่จะไปเจาะระบบปฏิบัติการ เลยไปเจาะระบบแอปพลิเคชันที่วิ่งอยู่บนระบบปฏิบัติการทีหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ดูแลระบบนะครับอยากฝากเตือนไว้ว่า ต่อไปนี้เราไม่สามารถดูแค่ความปลอดภัยของระบบปฏิบัติการอีกต่อไป ต้องไปดูด้วยว่าในเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ละเครื่องหรือว่าใน endpoint แต่ละตัวมีแอปพลิเคชันอะไรรันอยู่บ้าง แล้วแอปพลิเคชันที่ทำการติดตั้งอยู่นั้นเนี่ย patch แล้วหรือยังนะครับ มิฉะนั้นเนี่ยอาจจะถูกโจมตีผ่านช่องโหว่ของตัวแอปพลิเคชันได้ ไม่ใช่ช่องโหว่ของ OS อีกต่อไป